ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถูกแล้ว เมื่อเป็นอย่างนี้ก็เป็นอันว่า พวกเธอทั้งหลายก็กล่าวอย่างนั้น แม้เราตถาคตก็กล่าวอย่างนั้นว่า เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้ย่อมดับ กล่าวคือ เพราะความดับแห่งอวิชชา จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมี ด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จะเป็นไปได้ไหมว่า พวกเธอ เมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ จะพึงแล่นไปสู่ทิฏฐิอันปรารภที่สุดในเบื้องต้น ปุพพันตทิฏฐิ ว่า ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เราได้มีแล้วหรือหนอ เราไม่ได้มีแล้วหรือหนอ เราได้เป็นอะไรแล้วหนอ เราได้เป็นอย่างไรแล้วหนอ เราเป็นอะไรแล้วจึงได้เป็นอะไรอีกแล้วหนอ ดังนี้ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หรือว่า จะเป็นไปได้ไหมว่า พวกเธอ เมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ จะพึงแล่นไปสู่ทิฏฐิอันปรารภที่สุดในเบื้องปลาย อปรันตทิฏฐิ ว่า ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เราจักมีหรือหนอ เราจักไม่มีหรือหนอ เราจักเป็นอะไรหนอ เราจักเป็นอย่างไรหนอ เราเป็นอะไรแล้วจักเป็นอะไรต่อไปหนอ ดังนี้ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หรือว่า จะเป็นไปได้ไหมว่า พวกเธอเมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ จะพึงเป็นผู้มีความสงสัยเกี่ยวกับตน ปรารภการอันเป็นปัจจุบันในการนี้ว่า เรามีอยู่หรือหนอ เราไม่มีอยู่หรือหนอ เราเป็นอะไรหนอ เราเป็นอย่างไรหนอ สัตว์นี้มาจากที่ไหน แล้วจักเป็นผู้ไปสู่ที่ไหนอีกหนอ ดังนี้ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จะเป็นไปได้ไหมว่า พวกเธอ เมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ แล้วจะพึงกล่าวว่า พระศาสดาเป็นครูของพวกเราดังนั้น พวกเราต้องกล่าวอย่างที่ท่านกล่าว เพราะความเคารพในพระศาสดานั่นเทียว ดังนี้ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จะเป็นไปได้ไหมว่า พวกเธอ เมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ แล้วจะพึงกล่าวว่า พระสมณะกล่าวแล้วอย่างนี้ แต่สมณะทั้งหลายและพวกเราจะกล่าวอย่างอื่น ดังนี้ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จะเป็นไปได้ไหมว่า พวกเธอ เมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ จะพึงประกาศการนับถือศาสดาอื่น ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จะเป็นไปได้ไหมว่า พวกเธอ เมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ จะพึงเวียนกลับไปสู่การประพฤติซึ่งวัตโกตูหละมงคลทั้งหลาย ตามแบบของสมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่าอื่นเป็นอันมากโดยความเป็นสาระ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะกล่าวแต่สิ่งที่พวกเธอรู้เองเห็นเอง รู้สึกเองแล้วเท่านั้นมิใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถูกแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายเป็นผู้ที่เรานำไปแล้วด้วยธรรมนี้ อันเป็นธรรมที่บุคคลจะพึงเห็นได้ด้วยตนเอง สันทิฏฐิโก เป็นธรรมให้ผลไม่จำกัดกาล อกาลิโก เป็นธรรมที่ควรเรียกกันมาดู เอหิปัสสิโก ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว โอปนยิโก อันวิญญูชนจะพึงรู้ได้เฉพาะตน ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คำนี้เรากล่าวแล้ว หมายถึงคำที่เราได้เคยกล่าวไว้แล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมนี้ เป็นธรรมที่บุคคลจะพึงเห็นได้ด้วยตนเอง เป็นธรรมให้ผลไม่จำกัดกาล เป็นธรรมที่ควรเรียกกันมาดู ควรน้อมเข้ามาใส่ตน อันวิญญูชนจะพึงรู้ได้เฉพาะตน ดังนี้